มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
ลูกบ่ขึ้นให้จ้า
<laughs> นี่จ้า สามสิบกีบจ้ะพี่น้อง อ่า เยอะจ้า
มันขอขโมย
อืม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อีหลามาแล้วจ้า อีหลามาแล้วจ้า มาอยู่ในช่องเพลิดเพลินชาแนล มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อีหลาคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือพามากินแซ่บคนเก่าจ้าพี่น้องจ้า มามาจ้า มาเบิ่งดูจ้าวันนี้อีหลาสิพามากินหยังเบิ่งดู พี่จ้า หมากระทุจ้าพี่น้องจ้า โอ้บ่แม่นจ้าไม่หยังน้อหมูกะทะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อจ้าเพียเพียเพีย
ยังเยอะเลย
จะแซ่บบ่จ้า เพียจ้าพี่น้องจ้า อ่า ก่อนอื่นก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ให้อีหลาด้วยจ้าเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อีหลาจ้าคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปไว้ด้วยนะคะ มามาจ้าพี่น้องจ้า มามาเพียเพีย อยากสิพามากินหมูกะทะมาเด้อมาเด้อ ลงมือกันเลยจ้าพี่น้องจ้า เด้อมาเด้อ
อ่ะบอลคือเงียบบัดนี้ คือเงียบ
เอามึงกะ
เอาอย่างเงียบ
บัดนี้
มึงกะนั่นแน่แม่
อย่างเงียบเด้อ
นะ
เอา
นี่จ้าพี่น้องจ้า
ออกเสียงก่อนจังหน่อย
เนี่
อ่าอะไรครับนี่แม่ไปเอากองเขามาจำไป
ย
มันเป็นคลิปวิวยอดวิวหลาย
เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฮ้อนๆเลยสามสั้นจ้า อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ลูกมาเกิดให้จ้า
<laughs> นี่จ้า สามสิบกีบจ้ะพี่น้อง อ่า เยอะจ้า
มันขอบขโมย
อืม ได้ยินเสียงบ่
ไม่ค่อยนะ ใส่แก้วค่อยนะ
กรุบกรุบกรุบพี่น้อง อืม
ผู้ใดที่เอามือไปเตะ
บางอยากกินเพียงตา อยากต้องเสียงแน่ <laughs> มาปากเบาๆบังจ้าบังพนพนพน
กินอย่างเดียวนายหาง
กินอย่างเดียวเลยบังดู
เอาเบิ้งช่วยเพิ่นจะแซ่บแน่หันเพิ่นอยากน้ำแน่ หมูตอนใหญ่ๆดู
กินอ่างดูกินอ่างดู
มีมีมีเอาไหมเอาไหม
เอา อันนั้นให้สุกขนาด
มันบ่สู
กินอ่างบังดูจ้ากินอ่างพี่น้องพ่อแน่เอา
เอา
กินยั่วๆ
บ่ใหญ่
อายุน้ำจิ้มนะ
มามามา เป็นพี่น้องพี่น้อง
อ้าปากกว้าง
เห็นนะพี่น้อง แซ่บขนาด
แซ่บบ่
เอากินยั่วกินยั่ว
กินยั่วตอนมันเด็
อ่างพี่น้องเพิ่นดู นะ
เดี๋ยวไฟมันรถ
เอาอะไรบอกนะทางนี้ เต้าหู้เต้าหู้
พอกันเลยจ้า พี่อาพี่อา เอามาเด้อ อืม ครับ
มันลวกเข้านี่ก็ได้บ่ย่างไปย่างกัน
เอาเนี่ยบ่ข้างนี้ นี่ก็อร่อยนะ
ไหน
เนี่ย
อืม
หมูนุ่มแน่เนี่ยนุ่มนุ่ม ลวกลวกอ่อน
จ้าพี่น้อง ตามสั้นหนาๆเผียบังดูบังดู
แนวกันแล้ว
เต้าหู้จ้ะพี่น้อง อืม
เนี่ยนะ
โคตรการมากวนกินน้ำจิ้มหมด
จ้า อืม เด้อมาเด้อ อืม
สิลวกปากอยู่ว่ะ
เหี่ยวแล้วก่อน
จ้า อืม
ห้องเขาอยู่หลวงมาเลย
อืม เอ้ยร้องนั่งทาบักบอลเด้อ
คลิปนี้บ่เว้าหลายจ้ะกินอย่างเดียว
จำแล้วเหรอบ่
บ่ทันหมู่
อืม
สิสิบ่ทันไอ้ปอน
ครับบ่
แซ่บหลายจ้ะ
มาเด้อจ้ะสามสิบกีบ แซ่บขนาด
ยั่วๆจ้า
อืม อืม
บาด
ดี
อ้าม คักคัก
อ่ะ เออพันไม่พูดนะ
ตาลกับตาลมาซ้นกัน
ตามครับตามเนี่ยตำกันเด้อ รักของอีตาลก็เด้อเนี่ย แซ่บหลายจนรักหมูกันเนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่
เฮ้ย
ตอนห้างกันพี่
ญาติหมูกันเลยพี่น้องเอ้ย
ตาขวางใส่กันอยู่
ขนาดมีสองกระทะได้นี่จ้า
ย่างมาทันเลยแซ่บหลาย
เอาน้ำที่มาเหรอ
มาจ้า เอาอีกเอาอีก สามชั้นยั่วๆจ้า อืม ครับ
พวกเจ้าบ่กินเดือนนี้
นี่จ้า อืม
เอาหมด
ครับ
มุนมุน แป๊บแป๊บ
มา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  อืม
เอาคำใหญ่ๆแน่
มามา
เบิงเบิงพี่น้อง
ตาสวดไปกล้องด้วยเพิ่น ตาสวดก็ไม่ได้ตาหวานใส่ผู้สาว
นั่นแหละ
ยั่วบอยั่วบอ
โอ้โหทุกคน
เอากล้องออกก่อน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใครบอก ใครบอกเป่า
ความสุขเล็กๆน้อย
ความ ครอบครัวสุขสันต์
วันเกิดอยากกิน
วันเกิดอยากกินพี่น้องเอ้ย
งานมีเมื่อยกินนะปล่อยเนาะ งานเข้าไปเมื่อยเมื่อยกิน
ว่าจะบอกก่อนซื้อไพ่มาตีลงลืม
เอ้า ถ้าปล่อยกินตลอด เมื่อยเมื่อยแล้วกิน
มาจ้ะ ปิดคลิปกับหมูสามชั้นอย่าเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ดูเบิ่งนี่มันหลายคน
สามชั้นยั่วๆจ้า
เมาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อย่างให้มัน ลูกจะเอาอะไรเนาะ
อ
ๆมาเกือร์กินอะไรอ่ะ
ม
เอาเลย
เอาใจให้ลูก
อืมอันนี้เหรอ
เอาละจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้เอาไว้สำนีเด้อจ้าคลิปหน้าจะมาพอกันไหมเด้ออีหลาขอโตไปกินหมูกระทะแซ่บๆก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าเอามาติดตามกันจ้าไว้หลาสิพากินอีหยังหรือหลาสิพากินแซ่บหยัง อย่าลืมกดไลค์ให้อีหลาเด้อจ้าเด้อกดติดตามให้อีหลานะจ้า อยากไปแล้วจ้า